ห่อข้าวทุกคน
กำลังดูดฝุ่นบ้าน ห่อข้าว
มีก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะนี่ยองเอ้ยกินไปลูก น้ำแยกเส้นแยก อะไรนี่
เค้กช็อกโกแลต
เอาสองชิ้นเลยเหรอ
ครับ
เออ
ขอบคุณครับแม่
เอาไป มีแอปเปิลเอาไปด้วยถ้าจะเอา
แน่เลยกูบร
ถ้ามันกลับดึกอ่ะ
แน่ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ เพราะว่าทำงานทุกคนไม่ได้ดึกนะ
ไม่ได้ดึกตีสองครึ่งกลับถึงบ้านตีหนึ่งครึ่งเออตีสอง
ครับ
อันนี้คือไม่ดึกของหยอง
แต่ว่าก็ล้างสองชั่วโมง
ล้างสองชั่วโมงเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทำไมมัน ใส่เสื้ออะไรไปอ่ะ
อันนี้ชอบไปเมืองไทย อือฮึ
ไป ไป แล้วจะสอบอีกเมื่อไหร่เนี่ยเดือนนี้ต้องสอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
วิชา เริ่มใหม่เนี่ย
อือฮึ
ไป เชื่อฟชิกดิ พาสปอร์ตได้รักนะหยองเลยไป ฮะเดีย เมื่อเช้านี้เขามาเป่า เอาเครื่องมาเป่าเอ เศษใบไม้เนาะที่ร่วงอะเนาะ แล้วเขาก็เก็บให้เรียบร้อยนะทุกคน สดชื่นนะฝนมันตกจ้ะ ดู ตำเย ป้า ป้าฝรั่งสวีเดนแกย้ายแล้ว เมื่อก่อนนี้แกเอา ทำเป็นรั้วแกย้ายออกไปแล้วแต่ว่าอยู่ในตึกนี้แหละ แต่เป็นห้องเล็กๆห้องห้องละสามพัน เออห้องเล็กๆห้องละสามพันเมื่อวานถามแกอยู่ว่าแกย้ายแล้วแต่ว่าฉันอยู่ใกล้เธอนี่แหละแกว่างี้เนาะ เออ ฝนตกจ้ะ ฝนมันตก ความหนาวเนาะ แต่ว่าไม่ถึงกับหนาวจ้ะแต่ว่าฝนฝนมันตกแค่นั้นแหละ มันทำให้เฉอะแฉะนิดนึง มันทำให้อากาศน่าเบื่อ ไปทุกคน ต้องยอมรับว่าประเทศสวีเดน เอ่อ เขาสะอาดนะคะทุกคน ขนาดว่าเป็นฤดูใบไม้ ร่วง ก็คือตามที่เห็นมันจะสวยงามมาก แต่พอวันเวลาเปลี่ยนไปมันก็จะแบบ มันก็จะหมักหมมเนาะเขาก็จะเอาไอ้นี่มา เป่าเนาะทุกคน เอาเครื่องมาเป่าแล้วก็เก็บ ไปทำปุ๋ยต่อปุ๋ยหมัก น่าจะประมาณประเทศสวีเดนเนี่ย ขยะทุกชนิดน่ะรีไซเคิลน่ะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ทุกๆเอ่อทุกๆขยะ เอาไปรีไซเคิลได้เนาะ แล้วก็ เอ่อ บางครั้งมันไม่พอในการรีไซเคิล ก็ นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ นำเข้าขยะจากประเทศเพื่อนบ้าน คือเขาใช้สอยได้แบบ แบบ <laughs> หมดจดจริงๆอ่ะทุกคนเออ แหละ ถ้าข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนนะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของขยะเอานำไปรีไซเคิลนะทุกคน นั่นแหละ ผัดผักรวมไก่จ้า ผักรวมไก่กินง่ายๆเลย เออข้าวกล้องจ้ะ อันนี้ทำให้เขียบกิน ว่าแม่หุงกินแล้ว ก็เลยถามแมทธิวว่าจะกินไหมข้าวนี้
อืมกิน
<laughs> น่ากินไหม
น่ากิน
ผัดแบบ มีผักด้วยวันเนี้ยราดข้าวกล้อง เอายัง เอาซุป
ครับ ขอบคุณคร
อืม
ั บ อืม
มันออกมาอันเว้ากันข้างนอกอีหลีเด้
ทุกคนได้ยินไหม
เหมือนลูกแมวเลยนะ
อืม
เสียงดังอะ
อืม โอ้ยฟองรส
แม่แม่ใส่อันนี้ด้วย เอ่อ
กากหมู
กากหมู
อือหือ
อือ
ไก่มันนุ่มมาก
ไก่นุ่มมาก
โอ้ยเนาะ
อืม ให้แมทธิวกินก่อนจ้ะเพราะแมทธิวจะไปซ้อมฟุตบอลวันนี้ อืม
อืม
มันร้อนอยู่นะ
อร่อยมาก
อร่อย
อือหือ
อีหลีป่ะ
โอ้อร่อยมาก
ขอกินคำหนึ่งนะ แม่ไม่ได้ชิมไงตอนผัดอะ กินอะไรดี
ทุกอย่างเอาเลย
กินแค่นี้ เพราะแม่ยังไม่กินนะทุกคน อือหือหอมเนาะ
หอมแซ่บอร่อยนุ่ม
อืมอร่อย อืมอร่อยจริง <laughs> ผักที่แมทธิวชอบกินได้หมด มีบรอกโคลี่มีดอกกระหล่ำมีถั่วลันเตา จะได้ไม่มีแครอทเพิ่มสีสันเพราะว่าแครอทหมด <laughs>
อ๋อ
เอาข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆ ตอนแรกว่าเออเออจะผัดใส่กุ้งแต่ว่าไม่มีกุ้ง <laughs> ลืมซื้อ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็อร่อยเนาะ
อือหือ
เดี๋ยวจะทำห่อข้าวให้หยองเขาพรุ่งนี้
ว้าว อร่อยจริง
อร่อยจริง <laughs> แค่ผัดผักก็อร่อยเนาะ
อืม
ต้องเป็นคนชอบกินผักเท่านั้นถึงจะแบบ
อืม
อร่อย
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกิน
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกินกินไม่อร่อย อืม กรอบ คือเอาผักไป ไปลวกสักสามนาทีอะทุกคน แล้วก็เอาออกมาแบบ นกน้ำเย็นนิดนึงแล้วก็สะเด็ดน้ำ ก่อนจะผัด ผักมันก็จะยังสีเขียวกรอบๆ
อืม
เคล็ดลับนะทุกคน คือไม่ได้แนะนำหรอกคือเอ่อเราพูดในสิ่งที่เราทำอะนะทุกคน เพราะบางคนเขาก็เก่งกว่าเราอยู่แล้วเออเราก็ไม่กล้าแนะนำใครหรอกจ้ะ เอาไก่อีกไหมมีไก่
อืมโอเค
เอาไก่อีกไก่มันนุ่มเหรอ ตักเอาเลย
อ๋อ
ตักเอาเลยเออน่ะช้อนนั้นแหละ
โอเคพอแล้วเอาเอา
เออ ผักเอาเลย เอาให้อิ่มเพราะว่าเดี๋ยวแบ่งให้อเล็กกับแม่เหลือตั้งเยอะ
โอเคพอแล้ว
อืมเอาเลย
กากหมู
กากหมู
โอเคพอแล้ว
จะมีคนแปลกใจว่าทำไมมายืนกินทำไมนั่งไม่ได้เหรอ <laughs> นั่งได้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> อือหือ
อืมกากหมู
กากหมูมันเข้ากันเหรอ
อืม
อืม เอาไปผัดด้วย โอ้ย โอเคจ้ะทุกคนเดี๋ยวข่อยสิห่อข้าวให้อเล็กเนาะจ้ะเดี๋ยวก็ให้แมทธิวเพิ่นกินจ้ะเพิ่นสิไปฟุตบอลเนาะข่อยยังบ่ทันได้กินพี่น้องมื้อนี้ข่อยยังบ่ทันหิวจ้ะ
อืม
หั่นล่ะอร่อยไหม
อร่อย
เออ จ้าทุกคนก็อันนี้เป็นห่อข้าวของอเล็กจ้ะนี่มีข้าวกล้องแล้วก็ ผัดผักรวมไก่จ้าทุกคนน่ากินเนาะนั่นแหละจ้ะเป็นเมนูง่ายๆจ้ะทุกคนมื้อนี้ บ๊ายบายจ้า